สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมตู้ลำโพงที่หลายท่านบอกว่าอยากให้ทำหน่อย อยากให้รีวิวให้ดูหน่อยอยากให้ประกอบให้ดูหน่อย นอกจากตะแกรงฉีกแล้ว ทางร้านยังมีตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานสู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้ว BB และก็อีกหลายรุ่นหลายแบบที่ลูกค้าอยากให้ทำการอัปเดตให้ได้ชมหน่อย วันนี้เราจะพามาชมตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะวันนี้แต่คุณภาพเนื้อไม้อัด 20 มิลเราพาชมว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับไม้อัดตัวนี้คุณภาพนะครับไม้อัดตราภูเขานี้นะครับติดฟิลเตอร์เข้าไปแล้วราคาเท่าไหร่ใส่ตะแกรงปั๊มราคาเท่าไหร่มาดูกันครับวันนี้นะ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับนี่เจ้าตัวนี้เลยครับนี่วันนี้ที่เด็ดครับวันนี้นี่นะ ตู้ซับเบสเทอร์โบนะครับนี่ตู้ซับเบสครับซับเบส นี่ครับ ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วครับวันนี้นี่ครับ หมุนลงไม่ทัน นะครับ ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วตัวนี้ครับนี่เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนี่เป็นตะแกรงปั๊มโอ้ตะแกรงปั๊มนี้นะ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนี่ครับนี่ เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานเนี่ยตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่ตัวนี้เพิ่มสีขึ้นมาเลยนะเพิ่มสีขึ้นมานี่ครับเฉดสีสวยงามนี่เฉดสีสวยงาม นี่ครับเฉดสีสวยงามตัวนี้ครับเป็นสีน้ำตาลเลยนะ น้ำตาลขอบเหล็กไม้อัดตราภูเขาตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 3,390 บาทตัวนี้นะครับ 3,390 บาท เพราะจะมีค่าเพิ่มสีขึ้นมาแล้วก็มีตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับตัวนี้นะขึ้นมาอีกราคาที่ 3,390 บาท ส่วนน้ำตาลตัวนี้ครับดูน้ำตาลนี้ครับนี่นะน้ำตาลตัวนี้นะครับ น้ำตาลตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มแต่ไม่มีฟิลเตอร์นะทุกอย่างเหมือนกันนะต่างแค่ฟิลเตอร์นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,190 บาทตัวนี้ครับนี่ไม่มีฟิลเตอร์แล้วตัวนี้นี่ครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะกับตัวนี้ แต่ไม่มีฟิลเตอร์ 3,120 บาทโอ้3,190 บาทขอไป 3,190 บาทตัวนี้ครับไม้อัดตราภูเขาเหมือนกันนะ สมมติดูตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ครับมาดูตัวนี้ต่อครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นสี ที่ไม่ได้มีการเพิ่มเติมเลยนะเป็นสีดำเนี่ยราคาก็จะถูกลงมาอีกตัวนี้ครับสีดำตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์โรงงานเหมือนกันนะตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเหมือนกันตัวนี้ครับนี่นะฮะตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม้อัดตราภูเขาทุกอย่างเหมือนกันหมดตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่นะครับ 2,990 บาทตัวนี้ครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่นะไม้อัดตราภูเขาไม้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะแต่ต่างกันแค่มีตะแกรงกับไม่มีตะแกรงกับปั๊มไม่ปั๊มแล้วก็มีฟิลเตอร์ตัวนี้ครับนี่ 2,990 บาทนี่นะครับนะนี่นะฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับนี่กำลังประกอบนี่ครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ นี่ ตัวนี้ไม่มีฟิลเตอร์ตัวนี้นะ ตู้ sub เบสเทอร์โบเหมือนกันตัวนี้นะครับไม่มีฟิลเตอร์ sub เบสเทอร์โบกำลังประกอบตัวนี้ครับนี่ ราคาอยู่ที่ 2,890 บาทนี่ครับนี่ 2,890 บาทเนี่ยราคาส่วนต่างก็จะต่างอยู่ประมาณนี้ครับต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยนะส่วนต่างจากตัวนี้นี่ 3,000 นะนี่นะครับวันนี้นะ ก็อยู่ที่ราคานี้เอาวอไปออกไปให้หน่อยเอาออกไปให้หน่อย เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะตัวนี้นะ มันวางตรงนี้ได้ไงอุตส่าห์มันลอยไปแล้วเมื่อกี้นี่มาวางอยู่ <laughs> เราจะอัปเดตไม่สดนะโอ้ยจะเสร็จไหมล่ะวันนี้ อ่ะราคาอยู่ที่นะครับ 3,390 บาทตัวนี้นะ 3,390 บาทนี่ครับ ราคาตู้ซับเบสตัวนี้ครับ 3390เอาไปครับราคานี้นะ ถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะราคาที่ว่าโปรสุดๆตัวนี้ที่เราจัดโปรโมชั่นลูกค้า 3,390 บาท sub เบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่ดูให้ตะแกรงปั๊มที่สวยตัวนี้ครับไม้อัดตราภูเขานี่นะ เดี๋ยวจะเป็นสีน้ำตาลนะตัวนี้มันจะแพงกว่าตัวสีดำนะเพราะสีดำเราต้องมาเพิ่มเฉดสีคือต้องพ่นสี2รอบครับทำไมสีน้ำตาลราคาแพงกว่าเราจะพ่นสีดำก่อนแล้วก็มาขัดเคลือบเป็นสีน้ำตาลนะต้องพ่นสีทั้งหมด2รอบนะครับตัวนี้ นี่นะครับต้องพ่นสี2รอบนะครับราคาถึงจะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ 2R 3390นะตัวนี้นะครับตัวมันตัวนี้ แล้วก็มีรุ่นนั้นนะที่เราอัปเดตเมื่อกี้นะแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับหนึ่งรุ่นมาดูรุ่นนี้ต่อรุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น นี่นะครับนี่ตะแกรงฉีกตัวนี้ เป็นรุ่นใช้มาตรฐานนี่นะนี่ตะแกรงฉีกตัวนี้ เป็นไซส์เป็นตู้เปล่านี่นะ นี่คือไซส์ที่เรารีวิวไปนะ 2,450 บาทนะ 2,450 บาทไม่อัด20 มิลครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัดตราภูเขานี่เป็นไซส์คือว่ามาตรฐานนี่นะที่เราอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันตัวนี้ขนาดไซส์ต่างๆก็ไปดูในคลิปที่เราอัปเดตให้ได้ชมวันนี้นะเอาตลับเมตรมาหน่อยขอตลับเมตรหน่อยนิดนึงตลับเมตรจะได้เผื่อลูกค้าสมาชิกใหม่ที่ เข้ามาไม่ทันส่วนจะได้ตู้หลากสีก็นี่ตามนี้ครับตู้หลากสีนะนี่นะ นี่ครับตู้หลากสีเอามาวัดขนาดเทอร์โบหน่อย ขนาดความสูงครับความสูง นี่สูงนะไม่รวมตีนอะไรเนี่ย80นะ80 นะ
80 ครับ
สูง80ลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ มาดูความลึกของตู้ครับลึกของตู้นะครับ นี่ความลึกของตู้ สูง80ลึกเท่าไหร่
72ครับ
72นะกว้างครับกว้าง นี่ครับราคาเดิมแต่คุณภาพเราไม่ลดไม้ลึก60นะ
60ครับ
80 กว้าง 60 ลึก 72 นี่ครับนี่ถือว่าเต็มสูตรเลยนะที่เราเคยได้ขายมาตลอดที่เราขายมารุ่นนี้นะซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับตัวนี้โลโก้นี้เราไม่ได้ติดให้ลูกค้าไปติดชื่อตัวเองเลยครับนี่ A Sound B Sound C Sound นะตัวนี้นะก็ฝากด้วยแล้วกันโปรโมชั่นตู้ซับเบสเทอร์โบนะตัวนี้ก็อยู่ราคาเดิมนะ2,450 บาทนะยังอยู่ในราคาดั้งเดิมนะครับส่วนตัวนี้ก็ตามโปรโมชั่นที่เราอัปเดตให้ชมวันนี้นะครับที่อุบลราชธานีโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะ 085 631 3001 092 756 6497 ที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ